ว้าว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็พาทุกคนมาเที่ยวที่โตชินที่บางแสนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเพิ่งเปิดใหม่นะคะ
ซึ่ง บางแสนนี่คือใกล้บ้านเรามาก
ใช่ อันนี้มันเพิ่งเปิดใหม่ก็จะยังมีแบบถ้าใครมาตอนเนี้ย ก็จะยังมีร้านที่แบบว่ายังแบบ แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออยังแบบไม่ค่อยเปิด
ยังไม่ค่อยเปิดเออยังเปิดไม่เต็ม
ก็ soft opening
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีร้านลุงแซดด้วยมา
โอเค โอเค ร้านซิดนีย์ค่ะ คุณแซดกับแม่ส้มทำให้
ร้าน
ซิดนีย์ ร้านแรกก็จะขายอะไรของขวัญ ชานม นี่เลยค่ะ ร้าน ร้านของซิดนีย์นี่เอง เจ้าของยังไม่มา
ใครยังจำซิดนีย์ได้บ้างซิดนีย์ที่เป็นน้องของฮาริ
เออ โอเค
ร้านฮาริอยู่ที่ตลาดปลาบางแสนไปได้นะคะ ที่นี่ก็มีเหมือนกันไปเราไปดู
เออ เรามายังไงของขวัญบอกก่อน เราปั่นจักรยานเนี่ย
ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะคือปั่นจักรยาน
<laughs> เราปั่นบอมตันมา
ซิดนีย์ ไอ้ก็เป็น soft opening นะคะ ก็จะยังแบบว่ายังมีไม่ค่อยเยอะ
อืมดูสิ
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกัน
มีอะไรบ้างเนี่ย อาหารเขาอร่อยมากเลยนะคะร้านเนี้ย
สุดยอด
ใช่ ต้องมาลอง ทานกัน
จริงต้อง
ต้องกินเลยใช่ไหม recommend เลย
ร้านแรกเลยนะคะมาตรงใกล้ๆต้นคริสต์มาสแล้วเราก็จะเจอ
โอ
ก็จะเจอหน้าซิดนีย์อยู่ตรงนี้
เค ทางเข้าใกล้ๆทางเข้าเดี๋ยวเผื่อวันไหนเขาเอาต้นคริสต์มาสออกจะหาไม่เจอ <laughs> อ่า นี่ดูแปลนข้างบน นี่เป็นที่นั่งกินนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นที่นั่งกิน
อ่า ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อ่า นี่
แล้วก็จะเราไปดูกัน
ค่ะ <laughs> อันนี้ร้านสิบเยน นี่
ก็จะเป็นชีสที่มันยืดยืด
ค่ะ หวานกินไหม โอ้ นี่ก็จะเป็น
เลือกซาซิมิ
มิสเตอร์กริล ซาซิมิค่ะ มา
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นเอ่ออันมิสบานาน่าก็จะเป็น
เป็น soft cake banana ค่ะ ร้านน่ารักน่ารัก อันนี้เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ วันนี้อากาศดีด้วยเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เนี่ยต้องใส่เสื้อเลยหนาว
ใช่ วันนี้แบบโชคดีมากเลยพาของขวัญมาปั่นจักรยาน
อันนี้เป็นไอติม
ไอติมอ๋อ ก็จะมีที่นั่งกินมีอะไรอยู่ อ่า นี่ plan ให้ดูทางนี้ สวยนึกว่าเรามาญี่ปุ่นเลยค่ะ
อยากจะบอกว่าข้างบนเป็นรถไฟด้วยเดี๋ยว
ไหน
พาไปดูข้างบนไหม
โอ้โห ได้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 
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันนะคะทุกคนจะมีเสียงที่เขาแบบประกาศว่าเราถึงตรงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเค ไป <laughs> อันเนี้ยร้าน
มีร้าน
ร้านเพื่อนแม่ ร้านพี่เจกับเชฟตุลกำลังเร่งมือกันอยู่นะคะ
เราพูดมา
ขายผัดไทยแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะ
คนอื่นเขาขายอะไรไม่
โอ้อ่ะ
นี่เราจะขึ้นขบวนกันบางแสนโตชิน station เราไปกันเลยค่ะ
โอเค
คือที่เนี่ยที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลย
เป็นยังไงบ้าง สามารถเข้าไปได้เลยเหรอ อุ้ย อ๋อ อุ้ย
ไปไม่ได้
เข้าไปอย่างนี้ก่อน
มีข้างบนด้วยเหรอ
อ๋อเขายังไม่เสร็จ อ้าวเหรอคะ อ๋อขอโทษค่ะ เราเข้าทางออกของขวัญแล้วก็บิด เข้ามาในรถไฟอ๋อเป็นกาแฟ โหนหน่อย เดี๋ยวเราขึ้นมาซื้อกาแฟพี่กัน ขวัญลงมาพี่ถ่ายรูป อ้าวอ่ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาซื้อกาแฟ
เราเปิดตรงนี้เลยเอ้ยไม่ค่ะ ทางเข้า
อ่ะทางนี้ก็ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราปิดตรงนี้เลย
ดูดิสวย อันนี้มุมบนนะ โอเค ซอกนี้ยังไม่ได้ไปเดินเลยของขวัญ ไป ไปกัน ไปให้สุดทาง
สั่ง
น่ารักมาก
ticket
อ่า นี่เป็น ticket office <laughs> เป็นที่รับออเดอร์นะคะ
ไม่เห็นมีสถานีโรงเรียนที่เราไปดิสนีย์อ่ะ
อ่าฮะ อ้าวไป เป็น เจ อาร์ <laughs> นั่งรถไฟสายอะไรคะ เจ อาร์ เหรอคะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่เราไปที่ญี่ปุ่นไงลูก วันนี้อากาศดีมาก โชคดีมาก เราปั่นจักรยานจากบ้านเรามาก็แค่กิโลกว่า
เดี๋ยวเรามาอันนี้ก็คือทุกคนคิดว่าคือตลาดปลาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นตลาดปลาที่ญี่ปุ่นแต่ว่านี้เป็นแบบเป็นแบบที่เดียวแล้วของญี่ปุ่นเลย
เออ อืมเฮ้ยแต่ไม่มีร้านของเล่นไหมเนี่ย ยังไม่เห็น <laughs> โอเคป่ะ
เสียงดัง
ป้าโทรเข้ามาด้วย
ร้านยา
อ๋อมีร้านขายยา ของญี่ปุ่นนะ
เป็นฮอตพอต
ไปดูป้านี่อ่าอันนี้ก็จะมีประมาณนี้ ฮอตพอต อันนี้ก็สวย <laughs> โอเค งั้นปิดคลิปเลยดีกว่า ตรงนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ อย่าลืมมาที่นี่กันเยอะๆนะ
อ่า